สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาฟังเรื่องราวแปลกๆ เรื่องราวประหลาดในโลกฟุตบอลกันก็แล้วกัน และแน่นอนนะครับจะพูดถึงเรื่องราวที่มันแปลกๆประหลาดทั้งทีเนี่ยเรื่องราวแบบนี้มันอาจจะมีหลายเรื่องในโลกฟุตบอลถูกไหมแต่ช่องของเราเนี่ยก็ต้องเอาเรื่องที่มันเกี่ยวกับขวัญใจของช่องเรามาก่อนสิครับขวัญใจของช่องนี้คืออะไรนะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองครับในวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่แปลกมากๆเลยครับที่ปกติแล้วอะไรแบบนี้มันคงจะไม่เกิดขึ้นได้หรอกแต่พอมันเป็นโดอ่ะมันเลยเกิดขึ้นได้ยังไงท่านผู้ชมคงจะรู้ถูกป่ะว่าโรนัลโดเองอ่ะเป็นนักเตะที่มีวินัยแล้วกระหายชัยชนะมากๆนะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยเรื่องนี้มันอาจจะกลายเป็นด้านลบได้ในกรณีที่โอ้โหนัดเนี่ยเราอยากชนะมากๆแต่มันผิดหวังอ่ะมันทำให้เกิดอะไรครับทำให้เราโมโหไงอารมณ์เสียถูกไหมแล้วในเรื่องราวนี้มันเกี่ยวกับโรนัลโดโมโหครับผมก็คือในแมตช์แมตช์หนึ่งในฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับที่โปรตุเกสเนี่ยได้เจอกับเซอร์เบียครับตัวของโรนัลโดเนี่ยยิงประตูเข้าไปแล้วนะครับผมแต่ถูก cancel นะครับผมโดยกรรมการครับซึ่งประตูนี้เนี่ยเราดูยังไงมันก็เป็นประตู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนล่ะคือบอลมันไหลเข้าโกไปเต็มโกแล้วค่อยถูกสกัดออกมาครับแต่กรรมการเนี่ยไม่ให้โรนัลโดก็โมโหแบบสุดขีดนะครับผมเพราะนั่นเป็นโอกาสที่จะทำให้โปรตุเกสนั้นมาชนะนั่นเองในเกมนั้นนะครับผมสกอร์เสมอกันอยู่ สองต่อสอง นะครับทุกคนก็แบบว่าเซ็งกันหมดเลยนั่นเองซึ่งแมตช์แมตช์นี้หากใครอยากไปดูนะครับผมไปดูกันได้เลยมันเป็นแมตช์โปรตุเกสปะทะเซอร์เบียที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมีนานี้เองครับโรนัลโดเนี่ยโมโหมากๆแล้วก็พอเป่านกหวีดหมดเวลาปุ๊บโมโหจัดโยนปลอกแขนกัปตันทีมทิ้งเดินออกจากสนามไปเลยนะครับอ่ะถ้าฟังดูตอนนี้เราก็คงจะฟังแค่ว่าเออมันเป็นเรื่องราวความโกรธของโรนัลโดเฉยๆมันเป็นเรื่องแปลกยังไงวะทำไมมันมีอะไรแปลกนะครับผมคือไอ้จุดที่มันจากความโกรธเนี่ยเปลี่ยนให้กลายเป็นเรื่องราวสุดน่าประทับใจได้นะครับผมจริงๆโรนัลโดเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่น่าประทับใจหรอกครับแต่สิ่งของที่มันเกิดจากเหตุการณ์นั้นมันกลายเป็นเรื่องราวสุดน่าประทับใจนั่นเองเพราะว่ามีคนนะครับผมไปเก็บไอ้ปลอกแขนกัปตันทีมที่โรนัลโดนั้นน่ะโยนทิ้งไปนั่นเองครับแล้วเอาไปประมูลนะครับผมแล้วการประมูลนี้นะครับจบลงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับก็เรียกได้ว่าสองล้านกว่าบาทนะครับผมปลอกแขนอันเดียวนะครับแล้วคนที่เอาไอ้ปลอกแขนนี้มาขายได้เงินมาสองล้านนะครับผมก็เอาเงินนั้นเนี่ยนะครับบริจาคครับผมให้กับเด็กทารกวัยหกขวบนั่นเองครับซึ่งตัวของเด็กทารกคนนี้เนี่ยต้องการการผ่าตัดนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอาเงินมาจ่ายค่าผ่าตัดให้กับเด็กนั่นแหละก็เรียกได้ว่ากลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่โรนัลโดโกรธแล้วโยนทิ้งอ่ะมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งเอาไว้เลยนะครับโลกในบางทีเนี่ยมันก็ประหลาดแบบนี้นะครับผมแบบว่าเออมันมีวิธีการประหลาดประหลาดของมันอ่ะที่จะทำให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาได้อ่ะจากความโกรธโยนปลอกแขนทิ้งกลายเป็นว่าไอ้ปลอกแขนที่โยนนั้นช่วยชีวิตคนไว้เฉยเลยนะครับผมเออ ก็เป็นเรื่องแปลกนะ แปลกแต่จริงมากๆเลยนะครับผม ถ้าคิดให้ดีโลกนี้ประหลาดครับ ก็ยังไงก็ต้องให้เครดิตกับโรนัลโดที่โยนปลอกแขนไปด้วยนะครับผม แต่คนที่ต้องได้เครดิตแบบเต็มที่สุดเลยเนี่ยก็คือคนที่ไปเก็บปลอกแขนนั้นมาประมูลแล้วก็เอาเงินจำนวนนั้นไปช่วยเด็กนะครับโรนัลโดมีส่วนไหมต้องตอบเลยว่ามีแน่นอนครับ แต่มีแบบไม่ได้ตั้งใจเลยครับผมมีแบบงงๆอ่ะ มีแบบเอ้าสรุปที่กูโยนทิ้งไว้นี่มันได้ช่วยคนเหรอวะ เออ ก็แปลกดีนะ และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยครับ ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้ว กระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ